เฮ้ยนั่นมาดาก้าปะ
เฮ้ยดาก้าดาก้าไปดิดาก้า
กลับมาเรียนไทยวันแรกก็โดนรับน้องเลย
กลับมาทั้งทีอ่ะทำตัวโคตรอดรวยเลยว่ะ
นั่นดิลูกพี่ แม่โคตรหน้าหมันไส้เลยว่ะ
คิดว่าฉีดน้ำหอมอะเท่มากมั้ง
นี่ดาก้า เธอไม่มีสมุดเหรอ
ไม่มีครับพอดีผมไปเรียนนอกแล้วใช้แต่คอมอะครับ
โอ้ทำเป็นเด็กนอกว่ะจะอวดอะไรนักหนาวะ
เฮ้ยอยู่ก่อนดิพี่ไปไหนอ่ะ
เฮ้ยเด็กใหม่ แผ่นนี่ว่ะเอามาดูดิ
ลูกพี่ที่ลูกพี่ให้พวกผมเอาน้ำมาให้เนี่ยแต่ลูกพี่ไม่กินลูกพี่เอาไปทำอะไรเนี่ย
มีแผนว่ะสารแม่งเลย
เฮ้ยอุ้ย เฮ้ยนี่ทำบ้าอะไรวะ
เออแบบนี้มันหาเรื่องกันนี่หว่า
เฮ้ยครั้งนี้เราไม่ยอมแล้วนะ แล้วไงอ่ะเฮ้ยดาก้า